เห็นคราบอาหารเปียกในฟันโบกันไหมอะใครยังไม่เห็นเล็งดีๆ จะเห็นเศษขาวๆเหลืองๆตรงเนี้ยนั่นแหละถ้าไม่แปรงก็เรียบร้อยหินปูนมาแน่ มีคนถามว่าแปรงยังไงคะ แนะนำหน่อย ไอ้แมวยี่ห้อสกอตติที่มีหน้าบ้าบ้าเนี่ยนางเช็ดฟันทุกวันและบางวันก็เช็ดตัวด้วย ใครไม่เคยทำความสะอาดฟันแมวต้องดูโบไว้ ก่อนนอนเนี่ยเช็ดฟันนางทุกคืนค่ะ คนที่เป็นมือใหม่เนี่ยบอกเลยว่าปลอกนิ้วทำความสะอาดฟันนี่แหละใช้ง่ายและเข้าตามซอกฟันแมวได้ดีมาก ชอบของจอยเพชรตรงที่มีความกลิ่นนมๆนะคะ แมวชอบ คนก็ชอบ วิธีง่ายๆ คือเอาปลอกมาสวมที่นิ้วนะคะ นี่ว่านิ้วชี้ถนัดสุดทำทุกวันแค่นี้พวกคราบอาหารความสกปรกกลิ่นปากก็จะลดลงได้เยอะมาก ยังไงก็ควรทำทุกวันนะคะ ใครไม่เคยลองแนะนำให้ใช้ปลอกนิ้วตัวนี้เลยค่ะ ง่ายแล้วก็ปลอดภัยกับแมวแน่นอน โบพร้อมออกจากห้องละ แต่ก่อนนอนยังเหลืออีกสิ่งคือใช้ผ้าเช็ดตัวให้สะอาดก่อนนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องรีบนะโบตัวนี้นะคะ ใช้บ่อยเพราะมันเช็ดรอบๆตากับปากได้ แปรงขนน้องก่อนใช่ไหมทีนี้ก็ดึงออกมาเลยค่ะ แผ่นหนึ่งเพื่อมาเช็ดโบได้ทั่วตัวเลย มันเป็นการคลีนลดกลิ่นตุๆของแมวแบบไวๆง่ายๆ แล้วก็ช่วยบำรุงให้ขนเนี่ยกลับมาเรียงตัวสวยขึ้นด้วยนะคะ จอยเพชรเนี่ยทั้งสองตัวนำเข้ามาจากญี่ปุ่นทั้งคู่เลยเนาะเราว่ามันเหมาะกับคนที่อยากลองแปรงฟันแมวอาบน้ำแมวแต่ยังไม่กล้า ซึ่งสองตัวนี้เหมาะมากๆพี่โบฟันสะอาดตัวสะอาดพร้อมนอนแล้วจ้า